พันแสงชัดชอนำชัย แต่ในเที่ยวนี้ จะหาตั๋วต่อลมหายใจไปได้ต่อหรือไม่ในนามกรกฏนาวาครับเรือดีจากเหนือสุดแดนสยามจังหวัดเชียงราย
เที่ยวที่แล้วหลวงพี่แม็กหัวใจเกือบวาย
ใจหายแวบ
ใจหายไปแล้วเที่ยวนี้ เที่ยวนี้ก็นั่งชมอยู่ที่วัด
แต่พี่
ออก มาแล้วจ้า
เอาเลยเว้ยออกได้ออกนี้ออกแบบนี้เขาบอกว่าในนามกรกฎนาวาจะแก้แค้นจะแก้แค้นอัครมงคลอัครมงคลนาวาได้หรือไม่ได้แต่เมื่อกรกฎเพชรจีจ้าไอ้หนูสู้ไม่ถอยไอ้หนูสู้ไม่ถอยจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อเพชรจีจ้าหรือกรกฎนาวาอาหารสู้มาในนามอัครมงคลนาวาจากวัดมงคลนิมิตรสมุทรปราการยังหนีไม่ออกเมื่อใบต่อใบตาต่อตาอะไรก็เกิดขึ้นได้มองด้วยสายตาขนาดนี้อัคระยังหนีไม่ออกแล้วเว้
ว่าแล้วอากาลายังหนีไม่ออกเอาเลยในเมื่อบอกว่าเที่ยวนี้เพชรจีจ้าหรือว่าทีมงานกรกฎนาวาบอกไม่ไหวครับไม่ไหวถึงไม่ไหวก็ปล่อยให้ทีมงานอัครมงคลนาวาตีเข้
ย
เส้นชัย
า
เมื่อเดินเขาจะใช้ผลการตัดสินกรรมการ ตัดสินยกธงให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับร่องน้ำน้ำเงินครับอัครมงคลนาวาเป็นเรือชนะอัครมงคลนาวาเป็นเรือชนะครับเจ้านาย